สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ เป็นการอ่านที่ภาพรวมอ่านที่ดาวจรเท่านั้นนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย เราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาจนถึง 12 เมษาแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดระหว่างลัคอยู่ที่มีนจะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสก็ยังเป็นเกษตรกุมลัคอยู่ คุณก็ยังเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่าที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น มีความขยันขันแข็งอดทน เชื่อมั่นในตัวเองสูง รักอิสระไม่ชอบอยู่ภายใต้ความกดดันหรือรับคำสั่งจากใคร ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนอริทับลักษณ์ปัญหาอุปสรรคจะวิ่งเข้ามาหาคุณเองนะ คนที่อริทับลักษณ์ปัญหาไม่ต้องไปหาเดี๋ยวมาเอง มักมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างรอบตัว เดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยง หรือว่าคุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาให้กับคนรอบข้าง ระวังเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียเครดิต เจ็บไข้ไม่สบายกายไม่สบายใจ บางทีคิดจะทำสิ่งใดมักเจอปัญหาเจออุปสรรคบางคนพอจะลงมือทำคุณคิดถึงปัญหาก่อนทำให้ท้อใจไปเลยก็มี วันที่ 19 เมษายนดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจะเข้าพบการเงินได้มาตรฐานราชาโชค ราชาโชคโฉลกเฉลาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง เป็นดวงบุญเก่าหนุนนำ คุณจะคิดเรื่องเงินเรื่องทองมีสมองคล่องแคล่วในการทำมาหากินหาเงินได้มากหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำได้โชคดังราชา1 ปีจากนี้ ชาวลัคนาราศีมีนนะ คุณถ้ามุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะตั้งตัวได้ร่ำรวยประสบความสำเร็จแน่นอน ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่6ดาบไพ่ใบนี้ค่อนข้างดี ถ้าคุณมีปัญหามีอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณณตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องเข้าไปแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เวลาจะเป็นตัวคลี่คลายเป็นตัวแก้ปัญหาทำให้สิ่งต่างๆเบาบางลงไปมีความราบรื่นมากขึ้น ในด้านการงานดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานก็ทับลักษณ์ทำให้ภาระเยอะคุณเองก็มุ่งมั่นอยู่กับการทำงาน วันที่ 19 เมษายนดาวการงานเข้าพบการเงินมาตรฐานราชาโชค หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คุณจะมองเห็นลู่ทางในการสร้างงานสร้างอาชีพทำเงินทำงานให้คุณมาก งานจะทำเงินให้คุณมากจนสามารถตั้งตัวสร้างฐานะให้ร่ำรวยได้ ส่วนคนที่จะลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจการงานต้องรอบคอบมากๆ เพราะพฤหัสที่จรเจอราหูดาวคู่นี้เป็นดาวคู่หลอกลวงทำอะไรมักได้ครึ่งเสียครึ่งแล้วคนที่จะหลอกลวงหักหลังไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัว คนที่ผูกพันสนิทกันเหมือนญาตินั่นแหละตัวดีนักแล ด้านหน้าที่การงานหัวหน้างานจะช่วยเหลือสนับสนุนทำให้คุณมีความก้าวหน้า ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในการสร้างฐานะ คุณจะมีความสนใจในเรื่องของศาสนา เรื่องของธรรมะและโหราศาสตร์ วันที่ 8 เมษาดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนมรณะเข้าภพสหัชชะดาวเป็นเกษตร ส่งผลให้คุณจะมีการเดินทางบ่อยทั้งใกล้และไกล การเดินทางการสมาคมพบปะผู้คนจะทำให้คุณได้รับผลประโยชน์ เพื่อนฝูงสนับสนุนแนะนำเรื่องการงานอาชีพมาให้ ไพ่ยิปซีประจำการงานได้ไพ่ The Hermit คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำงานคนเดียวนะ แต่ว่าการงานคุณก็ยังมีความราบรื่นไปได้ เป็นช่วงเวลาเหมาะที่คุณจะหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อพัฒนาความสามารถให้มากขึ้น ทำให้คุณทำผลงานได้ดีและมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ในด้านการเงิน ดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณอยู่ในภพพันธุ สลับเรือนเกษตรกันอยู่นะ ดาวอังคารจะอยู่ในภพพันธุไปตลอดทั้งเดือน เป็นจังหวะดีที่คุณจะหาเงินหาทองสร้างหลักฐานได้มั่นคง คุณจะได้มรดกได้ผลประโยชน์ได้สืบทอดกิจการงานจากพ่อแม่ครอบครัว คุณจะมีไอเดียดีๆ หรือช่องทางทำมาหากินจากเพื่อนฝูงเข้าสังคมและมีโชคเรื่องเงินตามมา ดาวพุธเจ้าเรือนพันธุก็อยู่ในภพการเงิน ได้รับผลดีจากการขายที่ดินบ้านรถหรือทรัพย์สินต่างๆ โดยเฉพาะคุณที่ทำงาน เกี่ยวกับธุรกิจจัดสรรอสังหาขายที่ดินบ้านรถนะ คุณจะมีโชคลาภได้ผลกำไรดี ในมุมกลับกันบางคนก็เสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือว่ามีเหตุให้ต้องหมดเงินไปกับสิ่งไร้สาระ ได้เงินมาแล้วมักมีเรื่องให้ต้องจ่ายออกไป ทางที่ดีนะ คุณเก็บออมเงินในรูปของทรัพย์สินจะดีกว่าเก็บเป็นเงินสด แล้วดาวเสาร์เจ้าเรือนลาภะก็ไปอยู่ในภพวินาศคือดีในแง่ที่คุณมีลาภผลจากทางไกลลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าร่วมทุนกับชาวต่างชาติจะประสบความสำเร็จนะ ได้ผล กำไรผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่ดาวลาภะที่อยู่ในภพวินาศย้ำเรื่องการถูกหลอกถูกโกง เรื่องเงินด้วยนะจากเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด วันที่ 15 เมษายนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริเข้าภพการเงินดาวเป็นอุดดาวพฤหัสที่จรร่วมกับอาทิตย์ดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ด้านดีคือคุณจะหาเงินได้จากปัญหาและอุปสรรคงานยากๆการแข่งขันงานที่ท้าทายความสามารถ งานที่ต้องแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า การให้คำปรึกษา อาชีพที่ต้องใช้พรสวรรค์ส่วนตัวใช้ความสามารถเฉพาะทางใช้ทักษะสูงๆ ยิ่งคุณแก้ปัญหาผ่านอุปสรรคมากเท่าไหร่คุณก็ทำเงินได้มากเท่านั้น บางคนอาจจะเป็นหนี้ได้นะ หรือว่าหาเงินแล้วคุณก็ต้องนำมาใช้หนี้ หรือคุณกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อลงทุนขยายกิจการงาน แต่อย่างที่บอกนะ ลงทุนต่างๆควรรอบคอบ ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่ Eight of Swords ไพ่ใบนี้ค่อนข้างดีนะ คุณอาจจะมีการบุกเบิกเส้นทางหาเงินจากธุรกิจการงานอาชีพใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือคุณอาจจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเงินขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้อง ในด้านความรัก พุธดาวคนรักคู่ครองอยู่ในภพการเงิน คนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วนะ ก็คนรักคู่ครองของคุณทำมาหากินเก่งช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ คนที่คบหากันมานานๆ มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมแต่งงานและจะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นส่วนคนโสดมีคนเข้ามาเยอะนะ แต่ว่าคนที่เข้ามาในระยะนี้ดูให้ดีนิดนึง เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเปล่านะ ก็ต้องรอบคอบ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเสียเงินหรือว่าได้เงินเพราะคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม หุ้นส่วนทางธุรกิจหรือว่าการผิดสัญญาต่างๆนะ เพราะฉะนั้นจะเซ็นสัญญาทำธุรกิจใดๆรอบคอบด้วย ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่7ถ้วย คนโสดมีคนเข้ามาเยอะอย่างที่บอก แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือคนที่เข้ามายังไม่ได้มีอะไรจริงจังเป็นชิ้นเป็นอันนะ ทำให้คุณอาจจะยังลังเล ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วระวังคนรักนอกลู่นอกทาง หรือว่ามีเรื่องของมือที่3เกิดขึ้น นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนเมษายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า